SQL Server Tips การตั้งค่า Audit บนระบบ SQL Server 2019 เริ่มต้นเราลองมารู้จักกับตัวจุดประสงค์ของการทำ Audit ก่อนนะครับ ในระบบของการทำ Audit เนี่ยในวงการของความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นเน้นลักษณะของการเก็บตัวที่เป็นประวัติการเข้าใช้งาน ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในส่วนของการดูย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งในตัว SQL Server นั้นจะมีในส่วนของการ Audit ได้ทั้งหมด 2 รูปแบบใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดตามกระบวนการตัวนี้คือจะเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่า Server Level Audit นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยจะเป็นการ Audit กับพวกกลุ่มของพฤติกรรมผู้ดูแลระบบ Database นะครับ กับรูปแบบที่2นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นรูปแบบของการ Audit ในระดับของตัว Database Level นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยการ Audit ระดับ Database Level เนี่ยก็จะเน้นกับการ Audit กับพวกกลุ่มของคนที่ทำงานกับ Database อย่างเช่นฝั่ง Developer รวมถึงฝั่งของผู้ที่เป็น User ใช้งานเองก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ในกระบวนการของตัว Audit ทั้ง2แบบนั้น ทุกท่านจะต้องดูด้วยนะครับว่าตัว Edition ต่างๆ บน SQL Server เนี่ยจะต้องมีการรองรับกับตัวฟีเจอร์ณตอนนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราลองมาทำการดูในกระบวนการของการเก็บข้อมูลบ้างในส่วนของการ Audit นะครับ ตัว Audit Target เองเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบของการระบุว่า ณตอนนั้นถ้าเกิด SQL Server เนี่ยจะทำการเขียน log จะต้องมีการจัดการเขียน log ไปที่ไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการให้เราเนี่ยสามารถทำการจัดเก็บ log ได้ทั้งหมด 2 รูปแบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือในกลุ่มของตัว Event Log นะครับ ก็คือผู้ที่ต้องการเก็บ log ใน Event Viewer จะต้องเข้าไปทำการตรวจสอบใน Event Log บนเครื่อง SQL Server นั้นๆนะครับ รวมถึงถ้าเกิดณตอนนั้นเนี่ยเราสามารถทำการย้ายที่จัดเก็บจาก Event Log เนี่ยมาเก็บในรูปแบบของตัวไฟล์และโฟลเดอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างให้ทุกท่านเนี่ยลองดูว่ากระบวนการของการเซตทั้ง 2 รูปแบบเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็กระบวนการของการทำ lab ก็เดี๋ยวจะเป็นการตั้งค่ากระบวนการทุกอย่างตามนี้นะครับ เรามาดู lab กันเลยดีกว่า เรามาดูตัวอย่างของการสร้างตัวที่เป็นระบบ Audit Target นะครับ ก็คือเราจะไปที่ตำแหน่งของคำว่า Security แล้วเราก็เลือกที่คำว่า Audit หลังจากนั้นเราก็เลือกทำการคลิก New Audit นะครับ เราจะเห็นว่าณตอนนั้นก็จะมีในส่วนของการระบุตำแหน่งในส่วนของการจัดเก็บ log ได้ว่าจะให้มีการจัดเก็บตัว log Audit ไว้ที่ไหนนะครับ ก็จะมีในทั้งหมดรูปแบบของการจัดเก็บไว้ตามนี้นะครับ ตัวอย่างชุดนี้เนี่ยผมขอลองเลือกเป็นตัว Application Log นะครับ หลังจากนั้นก็มีการกำหนดในส่วนของตัวชื่อนะครับ ว่าตัวที่เป็น Audit Name เนี่ยเราจะทำการใช้ชื่อว่าอะไร อย่างเช่นผมบอกว่าขอเลือกการเก็บไว้ในตำแหน่งของตัว App Log แล้วกันใช้ชื่อตามนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะมีการ config โดยค่าบางอย่างเนี่ยนะครับ จะต้องการกำหนดอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตทำการใช้เป็นค่า default นะครับ ตอบโอเคไป นะครับ เราจะพบว่าตอนนี้เนี่ยตัวระบบของตัว Audit Target เนี่ยถูกสร้างไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่มันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดต้องการใช้งานเนี่ยก็ต้องเลือกให้มันมีการ enable audit โอเค ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกที่เรามีการสร้างไว้เรียบร้อย โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวระบบของตัวการจัดเก็บตัวปลายทางแล้วเนี่ยว่าจะเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย หลังจากนี้เราก็จะเริ่มทำการกำหนดว่าแล้วจะเก็บในส่วนของตัวประวัติหัวข้อในการทำอะไร อย่างเช่นตัวอย่างชุดนี้เนี่ยเราจะลองทำการเลือกในระบบของคำว่า Server Audit Specification นะครับ ก็คือเป็นการ Audit ในตัวงานระดับของพวก Admin นะครับ อย่างเช่น เริ่มต้นเนี่ยเราก็ทำการสร้างขึ้นมาก่อน นะครับ พอตอนที่เรามีการสร้างเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพว่าณตอนนั้นเนี่ยเราก็สามารถกำหนดในส่วนของตัวที่เป็น Audit ปลายทางได้ว่าจะให้เราเก็บไว้ที่ไหน เช่นตัวอย่างชุดนี้ผมก็จะให้ไปเก็บไว้ในตัว app log ที่เรามีการ ระบุเตรียมไว้นะครับ เราก็เลือกทำการอ้างถึงในส่วนของ Action Type แล้วว่า แล้วจะทำการเก็บประวัติในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ซึ่งสังเกตไหมครับว่า ณตอนนั้นเนี่ยตัวระบบของ SQL เองเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นการจัดเก็บตัวลักษณะของนะครับ Action ต่างๆเนี่ยไว้ค่อนข้างนะครับมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะทำการจัดเก็บอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมอาจจะลองทดสอบจัดเก็บว่าถ้าเกิดณวันนั้นเนี่ยมีในส่วนของอะไรฮะมีในส่วนของการ ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสมาชิกนะครับที่เขาเรียกว่า Server Role Member Change Group นะครับก็จะให้มีการจัดเก็บตัวที่เป็นในส่วนของตัวประวัติตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราลองตัวอย่างของเคสนี้ดู หลังจากนั้นผมก็ลองคลิกโอเคไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ จะต้องให้มีการ enable อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวระบบของการทำ Server Audit ตัวนี้ทำงาน เสร็จเรียบร้อย ทดสอบครับ วิธีการทดสอบเนี่ยเราก็ต้องลองมีการ add สมาชิกถูกไหมฮะ โดยการระบุว่าจะให้เขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่มไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมเองลองทำการใช้กับคุณสมชาย นะครับ แล้วเราก็อาจจะระบุว่าให้สมชายเนี่ยได้ในส่วนของตัว Server Role อะไรเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะต้องการให้เขาเนี่ยเป็นในส่วนของตัวผู้ดูแลสูงสุดนะครับ แสดงว่าผู้ดูแลสูงสุดก็คือตัวที่ชื่อว่า sysadmin ใช่ไหมฮะ หรือ SA นั่นเอง เราก็คลิกโอเคไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แสดงว่า กรณีเคสนี้เนี่ยต้องมีการจัดเก็บประวัติที่เกิดขึ้นแล้ว เวลาในการตรวจสอบก็เหมือนเดิมครับ เราตรวจสอบจากตัวที่เป็นสิ่งที่เราสร้างไว้ในตัว Audit Target นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ เลือกหัวข้อที่ชื่อว่า View Audit Log หลังจากนั้นก็ลองทดสอบทำการขยายดูนะฮะ ก็จะเห็นภาพว่าณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีในตัวที่เป็นประวัติในการจัดเก็บไว้นะครับว่าในแต่ละ ตัวของการจัดเก็บเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างชุดนี้เนี่ยผมอาจจะทำการดูในข้อมูลล่าสุดนะครับที่มีการทำไว้นะฮะในเช่นเราก็จะเห็นนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง นะฮะสังเกตว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นในส่วนของบุคคลที่ชื่อว่าสมชายละที่มีในส่วนของลักษณะของเป็นผู้ที่ถูกกระทำใช่ไหมครับ แล้วก็โดนกระทำในเรื่องไหน กระทำในเรื่องตัวนี้เห็นไหมฮะก็คือ alter server role แล้วระบุว่าให้สมชายเนี่ยไปอยู่ในสมาชิกของตัวที่เป็น sysadmin นั่นเองแสดงว่านี่จะเป็นรูปแบบที่เราสามารถทำการตรวจสอบ log ที่เกิดขึ้นได้ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาทำการดูในส่วนของการ config การ audit ระบบ นะครับในระดับ Database บ้างนะครับ ซึ่งโดยลักษณะเนี่ยสมมติว่าเรามีตัวที่เป็น Database MyDB เนี่ยที่เป็น Target อยู่นะครับ แล้วเราอาจจะต้องการเก็บในส่วนของตัวที่เป็นประวัติการลบข้อมูลที่อยู่ในตารางที่ชื่อว่า erp.product นะครับ กรณีนี้เราจะต้อง config อะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูพร้อมกันนะครับ วิธีการคือเราก็ไปที่คำว่า security ใน database ก้อนนั้นนะครับ แล้วเราก็ไปอ้างถึงในส่วนของตัวหัวข้อที่ชื่อว่า database audit specification นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มทำการสร้างระบบของตัว database audit นะครับ เราจะพบว่าขั้นตอนในการ config เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออาจจะมีการอ้างที่จัดเก็บว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดในส่วนของตัวที่เป็นลักษณะของตัว action type ว่าเราจะทำการจัดเก็บตัวพฤติกรรมอะไรล่ะ ตัวอย่างเช่น ครั้งนี้เนี่ยเราจะเก็บพฤติกรรมของคำว่าการอะไรครับ การลบใช่ไหม แล้วก็เลือกในตัวที่เป็นในส่วนของตัว object name นะครับว่าเราจะทำการ audit ใน table อะไร อย่างเช่นตัวอย่างชุดนี้เนี่ยผมอาจจะทำการ audit ที่ชื่อว่าตารางของ erp.product นะครับ แล้วเราก็ส่งคำร้องไป สุดท้ายเราก็เลือกว่าเราจะทำการ audit ใครล่ะ เราก็อาจจะทำการอ้างในส่วนของตัวที่เป็น database user เนี่ยที่เราจะต้องการเก็บข้อมูลในส่วนของพฤติกรรมของเขานะครับ กรณีถ้าเกิดณตอนนั้นเนี่ยเราจะต้องการอ้างทุกคนนะครับให้เลือกเป็นที่คำว่า public นะครับ ตอบโอเคไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ส่งคำร้องไปนะฮะ คราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะพบว่าตอนนี้มันขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวลักษณะของ database audit แล้ว แล้วเราก็ต้องเลือกให้เขาทำงานนะครับ ก็เลือก enable ไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ลองทดสอบสถานการณ์ดู สมมติว่าณตอนนั้นเนี่ยมีบุคคลเนี่ยเข้ามาทำการใช้งาน อย่างเช่น สมมติว่าผมอาจจะทำการอ้างถึงในส่วนของตัวบุคคลที่ชื่อว่าคุณสมชายแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ทำการ authentication คุณสมชายเข้าไปก่อนนะ ผม connect นะฮะ พอ connect ปุ๊บเนี่ยก็ลองให้สมชายเนี่ยทำการส่งพฤติกรรมของคำว่าการ ลบข้อมูลเนาะ ผมลองส่งในส่วนของประโยคตัวนี้เข้าไปนะครับ ว่าถ้าเกิดมีการลบเกิดขึ้น จะต้องมีการจัดเก็บ log อันนี้ตอนนี้ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลบแล้วเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบในส่วนของตัว log ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือเราก็จะไปดูที่ตำแหน่งของคำว่า security แล้วเราก็ไปดูที่หัวข้อที่ชื่อว่าตัว audit to app log นะครับ เลือกในส่วนของ view audit log นะครับ แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของตัวกระบวนการว่าตัว log ก็จะขึ้นมานะครับล่าสุดนะครับ แล้วเราก็ดูว่าพฤติกรรมของ log เนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งเราจะพบว่าณตอนนั้นเนี่ยพบแล้วนะครับ ก็คือบุคคลที่เป็นคนกระทำเนี่ยก็คือคุณสมชายเห็นไหมครับนะครับ แล้วก็กระทำเรื่องอะไรก็คือกระทำในเหตุการณ์นี้ ชัดเจนนะครับ delete from ตารางแล้วก็ where ในตำแหน่งที่เขามีการลบด้วย แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะทำการเห็นถึงระดับตัวที่เป็น application name ด้วยนะครับ ว่า ตกลงแล้วเนี่ยมีการส่งตัวคำสั่งเข้ามาผ่านช่องทางไหนนะครับ เพราะนั้นนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำการ audit ระดับ database ได้นั่นเอง โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวลักษณะของการ config audit target ในรูปแบบของตัว Firebase นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหลักสุดท้ายของคลิปนี้ละ เราจะพบว่ารูปแบบของตัว Firebase เนี่ยก็คือเราก็สามารถทำการสร้างระบบของตัว New Audit ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างชุดนี้เนี่ยก็ให้เลือกเป็นในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ระบุ path สังเกตว่า path ก็ต้องมีโฟลเดอร์ถูกไหมครับสมมติว่าเราก็ไปทำการสร้างตัวที่เป็นที่จัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ก่อน ตั้งชื่อว่าเป็นตัวที่ชื่อว่า SQL Audit แล้วกัน นะครับ แล้วเราก็ไปอ้างตัวที่เป็น path ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ระบุ path ในตำแหน่งที่เราเพิ่งสร้างตัวโฟลเดอร์ณตอนนั้นไว้ก็คือ SQL Audit นะครับ หลังจากนั้นก็ระบุตำแหน่งของตัว name นิดนึงว่าเป็น audit to อะไร audit to file โอเคนะครับ แล้วเราก็อ้างถึงทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นค่า default แล้วกันนะครับ ตอบโอเคไป พอตอบโอเคไปปุ๊บเนี่ย ก็ไปดูผลลัพธ์นะครับ ตอนนี้เนี่ยถูกสร้างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เลือกทำการ enable audit ตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็ต้องไปทำการระบุใช่ไหมครับว่าจะให้การจะเก็บ audit ลงไฟล์เนี่ยเกิดขึ้น แสดงว่าก็อาจจะไป ผูกกับตัวที่เรามีการ set database audit นะครับเช่นตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมอาจจะทำการสั่ง disable ตัวที่เป็นของเดิมไปก่อน เพื่อไปทำการแก้ config นะฮะ โอเค แล้วเราก็เลือกตัวตำแหน่งของคำว่าการ audit ไปที่ฝั่งของ audit to file นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ enable อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้มันทำการ refresh นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทดสอบนะครับ สมมติว่าลองให้สมชายเนี่ยส่งคำสั่งในการลบเนี่ยครั้งที่ 3 นะครับ โดยที่เป็นการระบุว่าให้อ้างถึงในตำแหน่งของแถวนี้ execute ไปนะฮะ พอ execute ไปปุ๊บนะครับ ก็ไปตรวจสอบตัวที่เป็น audit to file สังเกตว่าตัวอย่างชุดนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำการ view audit log ดูได้ นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะของตัว audit คล้ายๆกับตอนที่เราเก็บไว้ในตัวevent log นะครับ แต่ตอนอย่างชุดนี้เนี่ยก็จะเก็บเป็นรูปแบบของตัวไฟล์แล้ว เราจะเห็นคล้ายๆกันนะครับว่ามีพฤติกรรมของตัวการนะครับลบเกิดขึ้นจริงนะฮะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยกระบวนการของตัวการดูในส่วนของตัว log เนี่ยเราสามารถทำการดูในรูปแบบนึงนะครับ ก็คือเราสามารถทำการสร้างตัว query นะครับ แล้วเราก็อ้างโดยการใช้ตัวที่เป็นคำสั่งที่เป็นตัวอะไรฮะ ตัว กลุ่มของ select statement นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบคร่าวๆนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างชุดนี้เนี่ยเวลาเราส่งคำสั่งเนี่ยนะครับคำสั่งที่เรามีการอ้างในส่วนของตัวที่เป็นพวกไฟล์ audit ก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือ select star from หลังจากนั้นเนี่ยตำแหน่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว table value function ที่ก็ต้องทำการใช้สิ่งที่ Microsoft เนี่ยทำการเตรียมไว้ให้ แล้วสังเกตไหมครับว่า อันนี้คือในส่วนของตัวปลายทางที่เป็นไฟล์ audit ถูกไหมครับ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะมีอีก2 พารามิเตอร์ที่ตั้งเป็นค่า default ไว้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงฮะเดี๋ยวเราลองทดสอบสั่ง run ดู สังเกตว่าพอเราสั่ง run ปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นในส่วนของรูปแบบของตัวการส่งข้อมูลแบบนะฮะ table ใช่ไหมก็จะเห็นว่ามีบุคคลคนไหนนะครับทำอะไรอยู่เราค่อยๆดูนะฮะ เห็นนะฮะเจอแล้ว เนี่ยอันนี้คือข้อดีที่ทำให้ณตอนนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราทำการใช้ในรูปแบบของตัวไฟล์ audit เนี่ยเราสามารถใช้คำสั่ง select เนี่ยในการดึงในส่วนของตัวข้อมูลที่ต้องการเท่านั้นก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมอาจจะทำการพัฒนา query ให้มัน ดูดีขึ้นนะครับ อาจจะทำการเลือกเป็นเฉพาะ บาง field ที่เป็น field สำคัญสำคัญนะครับ ตัวอย่างเช่นผมลองส่งคำสั่งตัวอย่างประมาณนี้ สังเกตว่าคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือดึงมาจากตัวที่เป็นนะครับ table value function แต่สังเกตว่าผมอาจจะทำการดึง event time นะครับ เห็นไหมฮะ server principal name นะครับ ดึงในส่วนของตัว database principal name แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะทำการดึงในส่วนของพวกที่เป็นข้อมูลต่างๆที่เป็น statement client IP แล้วก็ application name เนี่ยเราก็สามารถทำการเลือกได้นะครับอ่ะลองทดสอบส่งสั่งชุดนี้เข้าไปนะฮะ ผลลัพธ์ก็จะได้เห็นนะฮะ ก็จะดู log ได้ นะครับ ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการจัดเก็บในรูปแบบของตัวที่เป็น File Based Audit นะครับผลลัพธ์สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย File Based Audit ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเห็นเป็นโครงสร้างเนี่ยไฟล์ประมาณนี้ ซึ่งปกติไฟล์ประมาณนี้เนี่ยโดยพื้นฐานก็จะเป็นไฟล์ที่อาจจะต้องมีการใช้ชุดคำสั่งหรือตัว tool ที่ใช้ในการตรวจสอบโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการของการกำหนดหัวข้อที่ชื่อว่า File Based Audit นั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ